สวัสดีครับ มาให้อาหารปูนะครับวันนี้ เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ เพิ่งล้างบ่อเปลี่ยนน้ำมาครับ ยังไม่ได้หาผักตบชวามาลง ก็ ยังไม่ค่อยมีเวลาครับเดี๋ยว รอว่างๆ บ่อนี้เป็นบ่อลูกปู ลูกปูตัวเล็กๆ นี่เป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์นะครับ เริ่มจะ ออกมา รอกินอาหารแล้ว นี่ครับ อาหารปลาดุก ให้สับกันไปนะครับ บางวันก็เป็น ข้าวสวย บางวันก็ เป็นอกไก่ต้มโครงไก่ต้ม ปลาสดบ้าง ผัก ผลไม้สุกบ้าง วันนี้ให้เป็นอาหารปลาดุก ครับ ใส่น้ำค่อนข้างเยอะหน่อยครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับอากาศร้อน อากาศร้อน ต้องปิดไฟครับถึงจะออกมายังออกมาไม่หมด บางตัวก็ตัวเล็กบางตัวก็ตัวใหญ่ ปูแข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี ยังไม่ออกมา ให้อาหารเสร็จก็จะปิดสปริงเกอร์แล้ว เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงปู เขาได้กินอาหารก็ จะทยอยออกมา นี่ครับ นี่ เยอะนะฮะบ่อนี้เยอะอยู่ หลบอยู่ใต้กระเบื้อง เข้าไป นี่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยว ทีนี้ผมจะปิดไฟนะฮะ ให้อาหารเสร็จแล้วก็จะปิดไฟ แล้วเขาก็จะออกมา ส่วนบ่อนี้ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันครับค่าใช้ เป็นปูอายุประมาณ6เดือน 6 เดือนบ้าง6 เดือนครึ่ง5 เดือน ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มมีท้องแล้วครับเริ่มมีบางตัวท้อง บ่อนี้ประมาณ300ตัว โดยประมาณ แต่ก่อนมัน340ตัว ท้องก็จับแยกออก ไปไว้ในบ่อ สำหรับแม่พันธุ์ที่อุ้มท้อง ครับ เรียบร้อยครับให้อาหาร ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันครับ คัดแยกไว้ส่งลูกค้านะครับส่งลูกค้าวันพุธ ลูกค้าสั่งจองไว้ บ่อนี้ประมาณ20คู่นะครับ23คู่ คัดไว้รอส่ง ส่วนพวกนี้เป็นบ่ออนุบาลลูกปูครับ โอเค ไฟเรียบร้อย มาดูกันครับหลังจากปิดไฟแล้วให้อาหารเสร็จปิดไฟ จะเป็นยังไง นะฮะเริ่มออกมาแล้ว ออกมาเต็มเลยฮะ นี่ เริ่มทยอยกันออกมาแล้ว โอเคครับผม สนใจ อยากเลี้ยงปูนาน้ำใสครับทักทาย สอบถามได้นะครับ ยินดีแนะนำ ยินดีแนะนำ ยินดี ให้คำปรึกษาทุกอย่างในการเลี้ยงปูนานะครับ ส่วนนี้เป็นคราบปูนะครับที่ลอกคราบไป ส่วนนี้ก้ามหัก ก้ามขาด กัดกัน ก็เอาไว้ทำน้ำพริกครับ สะสมไว้ทำน้ำพริก โอเคครับผมสนใจพ่อแม่พันธุ์ ทักสอบถามได้นะฮะเจริญพงศ์ฟาร์มปูนาน้ำใสจังหวัดร้อยเอ็ด ทักในเพจเลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ